สองถุงสามร้อยฮะ ให้สองร้อยสิบพร้อม ห่วย
สองถุง โอ้ย
<laughs>
ต่อเนาะ
ตายเนาะ
นั่นเฮียนั่นนะแม่
ต่อขึ้นมันต่อลงตัวนี้
เงินนี่
ไหนมาจะใส่หน่อย
ห่วย
ฝนตกบ่
ปลาไหวปลาไหว
เจ้าเฮ็ดฟ้าห้องเทียมบ่
โอ้ยไปห้องเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะกระบะตน
ห่วย
ของบ่ดีเลยเพิ่น
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอะไร
แนวกินให้หมู่
ได้ไหมล่ะ
เออ
หนู ได้ไหม
ยังไงเพิ่นกล้วยกล้วย
ได้เราเอาแล้วนี่ อ้าวเอาแล้วท่านนั่น ห่วยคือเอาเด็กหน่อยแก่ไปเลยได้ตัวแล้วน้องวันนี้
ได้สามจ้ะหัวน้ำ
สามตัวหัวน้ำ พูดนี่ได้หรือบ่
มาน้องกัน
มาน้ำกันเดียว
มากันสิบ่อมกัน
นั่งนั่งนั่ง
มีแต่ยิ้มซื่อๆได้เดียวนี่ แน่
ว่าอยากได้ตุ๊กกี้นะบ่
เห็นผู้สาวอะไรตัว บรรยากาศวันพุธ ที่เจ็ดครับพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด บรรยากาศช่วงเช้าๆครับตลาดบ้านยางอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี เงียบเหงาหาวนอนครับ ปิดด่านเรียบร้อย นครพนมมุกดาหารเห็นปะเริ่มแล้วเริ่มเริ่ม นี่ครับบรรยากาศที่เงียบๆครับเฒ่าแก่เวียดครับ บ่ได้เขามาหลาย เหลือคนสองคนเฒ่าแก่ลาวก็บ่ได้เขามาแล้วนะครับผม เอา บรรยากาศเป็นยังไงก็นี่แหละตามสภาพที่เห็นนี่แหละพี่น้องเต็ม คอกกระโหลงทั้งหมด คอกทั้งบนจะโล่งเลยนะครับคุณ โล่งเลยบ่ได้มีไฟสื่อเขานะครับผมเฒ่าแก่บ่ได้ซื้อเขา เอาก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับผมมันสิเขาคือจังโควิดนี่แหละแต่ว่าก็ นั่นแหละครับพิจารณาเบิ่งซอยกัน ตัวได้มีโรคมีหยังก็อย่าเอาเขามาตลาดเพิ่นว่า ตัวได้ซึมตัวได้ป่วยก็อย่าเอาเขามาตลาด เอาก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับผม เต็มสนามให้เรา มันปีกิจการอะไรยังไงตัวนี้
ยิกตั้งไหนไหลละมื้อนี้
บ่ยักตัวละพ่อมื้อนี้
นี่ไหลแล้ว
โอ้
หกก็สองตัวเอาเงินจ่ายแล้วเพิ่นจ่ายไป
ก็สองตัว
เอาเบิ่งรอรอรอคือผู้สูงพ่อแม่นรอคือผู้ทาย
โอ้ระวังระวังระวัง
ฮะ
มันสิรอพ่อได้เนี่ยนี่เจ้าว่าครับแบบนี้
ไปสามหมื่นกว่าครับ
สองตัวบ่
แม่น รอบ่เสียกก็รอ
ตัวแม่บ่แม่นบ่
ให้น้ำดูฮะ
ตัวแม่บ่แม่นบ่
แม่นางงาม
นางงาม
แม่นตัวนั้นขายแล้วตัวผู้น่ะเงินมาแล้ว
ตัวนี้นางงามจักรวาล
หมื่นหกพัน ราคาหลักหมื่นได้หรือโมเมนหลักสอง
บาทมันนี่คือเลนของงามเหรอพ่อ
บายบ่ได้ขายไปเลยของงาม
พ่อได้ขาย
มาสู้
เอามาสู้อีกก็ได้ หมื่นหกพัน
อยาก
อยากอยากนะครับ
ตัวไปลูกให้ได้หมื่นหนึ่งผีกับบ่พิษ
ลูกไว้ล่ะพ่อหูอยู่บ่
ดูบ่ยังหึ
โอ้ยบ่ทำบ่ท
ดูบ่ดูบักชาวบ้านไม่โดด
ลูกทราบบ้านไปเลย
ดูบักตำเออ
นี่ครับเบื้องหน้าตา
แต่ว่าเผลอใส่โดดดูบักนั่นโดด
โอ้
แปดเดือน
ว่าดูบัก
หมื่นหกพัน
หกพันอยาก
อยาก
แบบงามประกันเลยประกันความงาม
สูงสูงร้อยเท่าไหร่พ่อ
บ่ได้เทีย
อืม ร้อยยี่สิบแปด
เออระวังนี่เพิ่นเทศเพิ่นก็ถามอยู่บางหัน
ประมาณยี่สิบแปดยี่สิบเก้า นี่ครับเบื้องลำตัวอืมหมื่นหกพัน
เอา สุทธิวัฒน์ฟาร์มกล้วยงาม
ควายแปดเดือน เบื้องอีละ
แปดเดือนกว่านี่เก้าเดือนนี่ล่ะ
โอ้เบื้องเขา
โอ้ยใหญ่งาม
หูดีตัวนี้
งามก็ว่างามให้บายในจักเทีย
ให้บายนี้เตือ
เออตาเต็มแก้มจำเด้อ
หน้าตาดีตัวนี้
งามก็ผู้จุงในจักหน่อยอยู่ผู้
โอ้
งามจำผู้ทายให้นั่นน่ะ
นี่ครับเบื้องพ่วงหางเบื้องถ่าย
เบิ่ง ว่าอีหลายยอมแผลเบิ่งมึงไงงามเลยพี่ตัวเดียว
โอ้ เขาถ่ายตัวนี้
ข้าประกวดที่นี่ไอ้ที่หนึ่งอยู่มื้อนี้
แมนอยู่
ไอ้ที่หนึ่งมื้อนี้
ในที่หนึ่งอยู่ตัวนี้ เบอร์โทรไว้พ่อเบอร์โทร
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองห้าเจ็ด
สองห้าเจ็ด
แปดสี่หนึ่งสามพอจะแต่ค่อยหน่อยค่อยงามค่อยถือเนาะ
แปดสี่หนึ่งสาม
ตัวเดียวนี่มาพอ
ครับ
ตัวเดียวว่าจังไหนที่หนึ่ง
ในที่หนึ่งในที่หนึ่ง
แต่ที่หนึ่งก็กอดแข้งหลุดในผ่าแข้งความงามได้ก็ทางการเป็นทางการได้ท่านโบโสกันเนาะ
แม่นครับ
มันได้ที่หนึ่งได้ความงามมัน
มือนี้ในที่หนึ่งแล้วมือนี้
มื้อนี้ถ้ามันมือนี้มืออื่นมาจัก
มืออื่นบ่จัก
เออ
มือมือนี้ที่ที่หนึ่ง
นี่บ่จักว่าที่ที่โดยก็เป็น
อืม
สองหมื่นหกพันมันไม่นัดสองหลักหมื่น ต่อรองได้เออ
ราคาเบาๆ หมื่นหกพัน
ครับ
แม่ดูยังบ่าครับ เศร้าแปด สองหมื่นแปด ลูกแม่ย่างดี นี่ครับแม่ลูกสองหมื่นแปดพัน ลูกตัวแม่ย่างดี แม่ก็สูงประมาณร้อย สามสิบนี่ครับสามสิบ หนาอ่างเลือกดี ประมาณร้อยสามสิบ ลูกตัวเมีย แม่สาวหมื่นสองบ่แม่ แม่สาวนี่หมื่นสองห้องไว้ต่อรองได้อีก โอ้นั่นนี่คือจังเลยพี่น้อง ราคาเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง หมื่นสองแม่สาว แม่สาวหมื่นสอง สูงร้อยยี่สิบห้า อันนี้เป็นแม่สาว ราคาครับนี่แหละตามที่เห็นนี่แหละพี่น้อง ราคาต่อรองได้อีกอันนี้ เนี่ยหมื่นสอง อันนี้แม่ลูก แม่ลูกลูกตัวแม่ โอ้คักแฮง ถ่ายแม่ถ่ายลูก ราคาเบาวิวเลยตัวนี้
คือว่าแม่มันม่านนะเพราะมันมีตัวเถิกคุ้มฝูงนะคือว่ามันม่านเออ
อืมแจ้งว่าอ้วนๆ
มันมันบ่บกบ่ยุบเลยนะ
อ้วนไปตลอดเลย
แม่นคือสไตล์นี้เลยนะซื้อมาแต่วานพุ่นใดนี่แม่ซื้อมา
โอ้ อืม แสดงว่ามันถ่องเนาะแม่เนาะสงสัย
แม่นคือคือว่ามันสิม่านเพราะว่าพ่อใหญ่เราก็ว่ามันมีตัวเถิกเชิงมันแล้วว่า
อืม ครับผม
ย่านมันม่านนะแล้วว่า
ครับ
ท้องก็จังซี่ละบ่ยุบดอก
อืม
แต่ว่าบ่บ้านใหญ่แห้งว่าบ่โดนมังกร
เบอร์โทรไว้แม่ เบอร์โทร
ศูนย์หกหก
ศูนย์หกหก
ศูนย์ห้าเก้า
ศูนย์ห้าเก้า
สี่สี่หนึ่งหก
สี่สี่หนึ่งหก
ครับผมถุงสี
ทุ่งศรีอุดม <laughs> แม่ลูกแล้วก็แม่สาว
แม่น
นี่ล่ะใครสนใจ
ขายรถได้อีก
ต่อรองได้อีกลดได้อีก โอ้เบาวิวแห้งมื้อนี้ <laughs> ไปสิว่าจังไดล่ะขายไว้เรียบร้อย ตัวละ
ตัวละ
พัน
สี่พัน
ฮะ
ตัวสี่พัน
แม่นบ่
ห่วย
นี่บ่ เอาราคาห้องไว้เอา อยากตัวละสามสิบ สามสิบ สามสิบแปดเอา
ตายคุ้ยไฟบัตร
โอ้มันแต่เด็กหน่อยครับรุ่นน้องประมาณห้องไว้สามพันนี่แหละ
ผูกว่าสามพัน
ต่อรองได้ คู่ไว้เลยบ่พ่อ
เดี๋ยวเราสามพัน
ฮะคู่เลยบ่
เออ
<laughs> คู่ไว้ คู่ไว้คู่ไว้ สองตัวเลยบ่พ่อนี่แม่นบ่สองตัวบ่สามพันนี่
บ่ตัวเดียว
บ่ คู่ไว้
ถือไปเข้ากรอบไป
<laughs> ซื้อไปเขากรอบไปเห็นป่ะเอาประมาณตัวละสามพันกว่าราคาห้องไว้ซื่อๆนี่ครับต่อรองได้ม่อนหน่อยๆก็สิบ่เถิงดอกราคาห้องไว้ ครับผม มันมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อครับห้องแซวๆอยู่ หลายรุ่นหลายยี่ห้อ ห้องแซวๆอยู่ ให้อยู่บ่เบอร์โทรให้อยู่บ่เบอร์โทร เบอร์โทรมีอยู่บ่
มีครับ
มาบอกมาไหม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่สามหนึ่ง
สี่สามหนึ่ง
หกหนึ่งศูนย์เก้า
หกหนึ่งศูนย์เก้า ข้างหลังนี่
รุ่นนี้ก็หมื่นห้าร้อยคนแล้ว
หมื่นห้าร้อย
อืม
โอ้เป็นแต่เหนียวดีเนาะ
อืม
ฟันแท่งมาเข่ารุ่นนี้ ยี่ละโอ้เป็นไง <laughs> หนาบ่เดียวคุณครับ
คันคิดไปเด้อ มันก็ดีกว่าค่อยหน่อยวันใดเนาะ
อืมหนังมันดีเนาะ
อืม
หนังหนาซาใหญ่ครับหนังเหนียวพร้อมนี่ รุ่นฟันแท่งว่าเข่าตัวนี้ก็ว่า
ผิวยังสดใสอยู่เด้อซ้ำเนี่ย
ผิวสดใสเหลือมองๆเลยไปดิ คุณครับโอ้ยคักแน่ สูงก็ร้อย สามสิบกว่าพุ่นละ แต่ว่า
คนเดียว
คักแห้ง
อืม
ใครก็ซื้อควายน้อยอยู่เพิ่นว่า
ไปแล้ว
หมื่นหาห้องไว้หมื่นห้าร้อยบ่หรือหมื่นห้าพัน หมื่นห้าร้อย
อืม
โอ้ นี่ครับ
เบิ่งแนวคนเที่ยวจังได๋อีก
หมื่นห้าร้อย โอ้แม่นางงามมากนะใช้หันก็นางงาม
อืม
เบอร์โทรไปก่อน
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
เก้าแปดหก
เก้าแปดหก
สามหกศูนย์สอง
สามหกศูนย์สองรุ่นฟันแท่งมาเขาหมื่นหนึ่งอีกห้าร้อย
อืม
ของแท้ของแท้
แต่พ่อมันนี่นะ
เฉพาะมือนี้นะ
มือใหม่บ่ทัก
<laughs> เฉพาะมือนี้เด้อ
คน คนคนเขาร้ายนี่ชื่อเขาบ่ได้
ครับ หมื่นหนึ่งก็อีกห้าร้อย
อืม โอ้ยกล้วยมันธรรมดา
เอาเอาเอา มาแล้วบ้านนี้แม่สาวเอาเอาอีกเบิ้งอีกคักๆแม่สาว
เบิ่งอีกไหม
ฟันคู่บ่หรือฟันน้ำนม
ฟันคู่
ฟันคู่หนึ่ง
บ่ท่านเพียงบ่ท่านเพียง
ยังบ่เพียงนี่ครับพร้อมผสมบ่
แม่นสามปีนี่ละ
อืมสูงร้อย
ร้อยสามสิบเก้า
สามสิบเก้า
แม่
กำลังปล่อยเปล่งน้ำอยู่พอดี
นั่งเปียงน้ำยาวๆหนาๆเลิกๆ
หนาตันดีครับ แม่สาว นี่ครับเมืองบ่ขาเมืองไทย อีกจังกะอยู่บนเปลงน้ำนี่ครับดากง่ายดี เปิดราคาไว้
หนึ่งหมื่นห้า
สี่หมื่นห้าห้าร้อยบ่หรือห้าพัน
ห้าพัน
ห้าพัน
พูด
สี่หมื่นห้าพันบาท
นิ่ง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 
ดากง่ายดีพ่วงหางง่ายดีนี่ครับพ่วงหาง ถ่ายดีงามดีครับเป็นได้เลี้ยงอยู่ดอก
พอดีสี่เหลี่ยมนอนซะก่อน
สี่เหลี่ยมดี นี่ครับตัวนี้เนื้อหนังต้นโต สะอาดสะอ้านเกลี้ยงเกาดีเลี้ยงเพิ่นเลี้ยงมาดีดอกนี่ครับเบิ่งถ่ายเบิ่งหยัง ต้นโตเป็นควายงามมาละเหลี่ยมโตดีแต่ว่าเขามาตลาดครับ สี่หมื่นห้าพันบาท
แม่นแม่น
โอ้นี่ครับแม่สาวสวย
หนาหลาย
เกือบเรียบดีนะตันดีครับเบิ่งโดยรวมนะครับผม อาด <laughs> ผู้สาวก็มาครับท่านนั้น เอาเอาเบอร์โทรไปครับ
ศูนย์หกสี่ครับ
ศูนย์หกสี่
เจ็ดหกเจ็ดครับ
เจ็ดหกเจ็ด
สี่สี่เจ็ดหนึ่ง
สี่สี่เจ็ดหนึ่ง
หมองเก่าเมืองอุบลเฮา
เมืองโบนเท่านะครับผมนี่หน้าตา แม่สาวสวย
นั่นดี สองสาม อย่าเลย
ได้ไหมล่ะ
ฮะ
หนู <laughs> ได้ไหม
อยากให้เพิ่นกล้วยกล้วย
ได้เราเอาแล้วนี่ เอาเอาแล้วท่านนั่น ห่วยคือเอาเด็กหน่อยแก่ไปเลยได้ตัวแล้วน้องวันนี้
ได้สามจ้ะเดี๋ยวหัวน้ำ
สามตัวหัวน้ำ พูดนี่ได้หรือบ่
มาน้องกันนี่
มาน้ำกันเดียว
มานั่งกันสิบ่อมกันบ่
นั่งนั่งนั่ง
มีแต่ยิ้มซื่อๆได้เดียวดิ แน่
บ่อยากได้ตุ๊กกี้นะบ่
เห็นผู้สาวอะไรตัว
เอาอยู่พี่
ตัวไหน
ผมว่าขายไอ้ตุ๊ก
บ่
ค่อยแม่เด้อค่อยแม่เด้อครับเด้อ
ห่วย
สาวหน่อยติดที่อ่ะ
พี่ละแยกบาทนะครับนี่
หอยเปิดไว้มือหนึ่ง
เมื่อนึง โอ้นี่ครับ
ต่อรองได้
อ้าวไปหารุ่นนี่อยู่ มันสูงพอเมตรอยู่บ่นี่
มันน่าจะเม็ดอยู่ได้ผมว่า
ประมาณเมตรหนึ่ง
เออ
ใครอยากเอาเป็น แม่พันธุ์ควายแคะ ประมาณหนึ่งเมตรนะครับผมตัวนี้ เงือบหน้าตาประมาณเมตรหนึ่ง อ้าวตัวนี้นะครับผมใครสนใจ โทรมาเบอร์ใดครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
เก้าเจ็ดเก้า
เก้าเจ็ดเก้า
สองหนึ่งสี่หก
สองหนึ่งสี่หก
ครับ
ห้อยสี่
ติดต่อได้
โอ้
ต่อรองกันได้
เอามาอีกตัวครับมัน
มื้อนี้เอามาสิบโต้บ่ทันได้ขายพอโต้ครับ
บ่นึกว่าเหลือตัวหนึ่ง
บอกครับ
คือเห็นตัวเดียว
มื้อนี้บ่ได้ขายสักตัวเลยครับ
ห่วย จังบักสัง
จ้างหมักสังแหละครับ
<laughs> เอาสู้ไปนี่ละ
ครับผมครับผม
สู้สู้พอ
ค่อยแม่เด้อค่อยแม่เด้อครับเด้อ
ห่วย
สาวหน่อยติดที่อ่ะ
พี่ละแยกบาทนะครับนี่
หอยเปิดไว้มือหนึ่ง
เมื่อนึง โอ้นี่ครับ
ต่อรองได้
อ้าวไปหารุ่นนี่อยู่
เออ
มันสูงพอเมตรอยู่บ่นี่
มันน่าจะเม็ดอยู่ได้ผมว่า
ประมาณเมตรหนึ่ง
เออ
ใครอยากเอาเป็น แม่พันธุ์ควายแคะ
เออ
ประมาณหนึ่งเมตรนะครับผมตัวนี้
เออ
เงือบหน้าตาประมาณเมตรหนึ่ง อ้าวตัวนี้นะครับผมใครสนใจ โทรมาเบอร์ไหนครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
เก้าเจ็ดเก้า
เก้าเจ็ดเก้า
สองหนึ่งสี่หก
สองหนึ่งสี่หก
ครับผม
ห้อยซี่
ติดต่อได้
โอ้
ต่อรองกันได้
เอามาอีกตัวครับมัน
มื้อนี้เอามาสิบโต้บ่ทันได้ขายพอโต้ครับ
บอกนึกว่าเหลือตัวหนึ่ง
บอกครับ
คือเห็นตัวเดียว
มื้อนี้บ่ได้ขายสักตัวเลยครับ
ห่วย จังบักสัง
จ้างบักสังแหละครับ
<laughs> เอาสู้ไปนี่ละ
ครับผมครับผม
สู้สู้อ้าวไฟมักของใหญ่ๆใช่ล่ะ จมูกโด่งดีตัวนี้ โอ้ สูงไรไหมครับนี่
ร้อยสี่สิบห้า
ร้อยสี่สิบห้า ยังลอยเขามาตลาดอยู่
ลูกสร้างอุดร
ลูกสาวสร้างอุดร ตัวแม่ผสมหรอบ่
ยังครับ
อืม เคี่ยวได้หรอบ่นี่ คือท่านได้เช็คคุณภาพ เคี่ยวคู่หนึ่ง คู่หนึ่งบ่
คู่หนึ่ง
อืม เคี่ยวคู่หนึ่งลูกสาวสร้างอุดร <coughs> เปิดราคาไว้
สี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นห้าพัน
ครับ ต่อได้
ค่อย แม่สาว ยังไม่ได้ผสมสี่หมื่นห้าพันสูงร้อยสี่สิบห้า เบื้องหน้าตาได้เบื้องโดยรวมกัน สูงร้อยสี่สิบห้าครับว่า สี่หมื่นห้าพัน ต่อรองได้อีก เบิดมืออีก แข้งขาเกือบเรียบใหญ่ดีหัวก็ใหญ่ โอ้อ้าวไฟมักสนใจนะผมตัวนี้ สี่หมื่นห้าพันบาท โทรมาเบอร์ได้น้อง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
สามสามเก้า
สามสามเก้า
สองหนึ่งห้าเจ็ด
สองหนึ่งห้าเจ็ด อำเภอ
วาริน
วารินชำราบนะผมนี่รูปรอเขานี่ละ <laughs> เล่นของใหญ่เว้ยวันนี้ ควร เออยกหัวขึ้นบ้าง โอ้ยลูกสร้างอุดรอย่างดี ร้อยสี่สิบห้าครับ นี่ละไพ่มักกระโทรมาต่อรองเอา ต่อรองในเบิดมือเบิดคืน รูปรอเขา อืม <laughs> ไปครับ ตัวเมียเลย แม่กับลูกที่พอ
เออ
ไล่ไปไหนครับผม
สามหมื่น พัน
สามหมื่นก็อีกพันหนึ่งลูกตัวแม่พร้อม หน้าตาแม่ แม่นี่สูงประมาณร้อยสามสิบ สามสิบบวกครับสามสิบสามสิบห้าประมาณนี้อันนี้ลูกตัวแม่ สามหมื่นก็อีกพันหนึ่ง สามหมื่นหนึ่งพัน ลูกตัวแม่ ลูกตัวแรกตัวสองพอ ตัวแรกเลยนะครับผม อันนี้ไฟมักรุ่นนี่ครับผมสามหมื่นหนึ่งพัน แต่ว่าได้ลูกแม่ไปเลี้ยง <coughs> เบอร์โทรมีบ่พอเบอร์โทรเฮา เบอร์โทรมีบ่
โอ้ยบ่ท่องบ่มี
บ่ได้ใส่นะพอเนาะ
พ่อพ่อบ่ซื้อโทรศัพท์
บ่ได้ซื้อโทรศัพท์อ้าวสามหมื่นอีกพันหนึ่งครับตัวนี้ นี่ครับ รุ่นนี้ละ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องราคาเพิ่นห้องไว้แต่ว่ากับเป็นแต่เลี้ยงอยู่ อาจจะเฟรมบ่ใหญ่ปานใดก็สร้างนะผมร้อยสามสิบนิดๆนี่แหละ นี่ เดี๋ยวอยู่ราคากับเหมาะ หน้าที่ทองของคนซื้ออยู่แล้ว <coughs> เบื้องหน้าตา แม่สาว เปิดราคาไว้
สามหมื่นสองพัน
สามหมื่นสองพัน สูงร้อย
ร้อยสี่สิบบวกครับ
สี่สิบบวก เบื้องแข้งเบื้องขา เปิดราคาไว้ สามหมื่นสองพัน เดี๋ยวฟังอีกครั้งหนึ่ง เหมือนฟังบ่ผิดนะครับผมสามหมื่นสองพัน ฟันน้ำนมครับ ยังฟันน้ำนมอยู่ สูงประมาณร้อยสี่สิบบวก นี่ครับเบื้องคักๆ พ่วงหางเบื้องถ่าย สามหมื่นก็อีก สองพัน โดยรวม วัยรุ่นฟันน้ำนม หน้าตาโดยรวม นิสัยดี
นิสัยดีครับ
ส่วนโยกดี <laughs> นิสัยดีตาแป๊วๆเลย เอาเอาเบอร์โทรไว้ไอ้
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งหกสอง
หนึ่งหกสอง
ศูนย์เจ็ดหนึ่งสี่
ศูนย์เจ็ดหนึ่งสี่
ร่มสีเกต
กันทรารมนะครับผมศรีสะเกษนี่ครับ เบิ่งเอาพิจารณาเอาพี่น้อง เบิ่งเล็บเบิ่งเกือบเอานี่ละประมาณนี่ละเขียว
ผมมองสามสิบหก
อืมสามหมื่นหก บักเทิกใหญ่ตัวนี้
ทึกใหญ่เนี่ย
ครับผมสามหมื่นหกพันพอเราห้องไว้ สูงก็ร้อยสี่สิบกว่าดินี่
โอ้ยเกียบห้าสิบแม่
ควร ห้องไว้สามสิบหกคะแนน เมืองพ่วงหางเมืองไทย โอ้สูงยาวเข้าดี ใหญ่ยาวอันนี้ใหญ่อยู่เลยพี่น้องเกือบร้อย
ว่าสองปีเต็ม
อันนี้ สี่สิบกว่า กล้วยสองปีทุ่งเท้าขาวดีขนาดเลย กำลังได้แขวคู่บ่พอ
บ่บ่บ่เสียวันนอนพ่อเด่นบ่
ยังว่าได้แขวเลยยังฟันน้ำนมอยู่ตัวนี้ กล้วยน้อย ยังว่าได้แขวนะครับแต่ว่าตัวใหญ่อยู่ เบื้องหน้าตา นิสัยดี นี่ครับ
บ่
ยังบ่เป็นมวยหรอก นะพ่อเนาะ ควายน้อยฟันน้ำนม ราคาสามสิบหกคะแนนแต่ว่าตัวใหญ่ดีอยู่ นี่ครับฟันน้ำนม สูงร้อยสี่สิบกว่า โอ้เขาท่าตัวนี้ ใครอยากเอาไปเลี้ยงนะครับผมเอาไปเกลือต่อ เบอร์โทรเบอร์ใดพอ
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สามหกแปด
สามหกแปด
หนึ่งหกเจ็ดศูนย์
หนึ่งหกเจ็ดศูนย์อำเภอใดพอ
อำเภอดอนมดแดง
ดอนมดแดงนะครับผม
มันแค้นมันแค้น
มันแค้น
มันแค้นหมู่หนึ่ง
มันแค้นหมู่หนึ่งดอนมดแดง ตัวเดียวบ่พอ
ตัวเดียวครับ
แคนแคนเน้นๆเอาตัวงามๆนี่แหละว่าดิ ตัวเถิกงามๆ หน้าตามันดีเนาะเป็นแต่นิ่งเชื่องดี
เสียงเบิด
หน้าตา โดยรวม
กล้วยสี่
นี่ครับ เหมาะอยู่
สามพันห้า
สามตัว
แม่นครับ
สามตัวหมื่นสามพันห้าร้อย
แม่นครับ
อันนั้นโมเมนฝาแฝดแต่ว่ามันลูกกำพร้า
แม่นครับ
มาอยู่นำตัวได้ลูกมันแท้ๆตัวตัวถ่ายเนาะ
ครับ
ตัวหน่อย อันนี้ฝาแฝดแต่ว่าโมเมน ลูกกำพร้ามาอยู่นำ ตัวแม่ตัวผู้ครับ
ตัวแม่เบิดครับ
ตัวแม่เบิดสามเลยเล็กน้อยกับตัวแม่ แม่กับตัวแม่ สามตัวหมื่นสามพันรุ่นจิ๋วรุ่นจิ๋ว นี่ครับแม่ก็สูงประมาณร้อย สิบ สิบห้านะบ่เกินนี้แน่นอน ครับหน้าตาแม่เพิ่น โอ้รุ่นจิ๋วก็มา เดี๋ยวเบิ่งคักๆก่อนใครสนใจรุ่นจิ๋วนั่นดิสนใจแต่ตัวนั้น <laughs> เบิ่งเอาหัวตัวแม่วัดสาม
แนวไหน
มากแนวอะไรเพิ่นว่านี่ครับ
หมื่นสาม
หมื่นสาม พอดีว่าอยากเอาควายแค่นี่รุ่นนี้ละแค่แน่นอนละ
แม่น
สามตัว หมื่นสาม แม่ก็สูงกว่าพ่อเมตรหรือเมตรนี่ละเมตรสิบนี่ละ ลูกคือบ่ถึงดอก
ลูกมาหรือลูกแม่ลูกเอื้อยน้องมันวะ
อันนี้ แถมมาตัวนั้น พี่น้องมัน
แต่ว่า
พี่น้องมานำกัน
กันคือสิขยันคักแค่ว่า
<laughs> ลูกกำพร้ามานำซื่อๆครับ
พ่อ
เอ้าฝากเบอร์โทรไว้ครับ
เบอร์โทร
พ่อแม่ยังเบิด
ลูกกำพร้าพ่อไปแย่งเบิด แม่บอกกล้วยเขียตัวนี้ ใครอยากเอาไปพัฒนาต่อเด้อไปกินหัวอาหารไปฝึกเอา ไปเป็นกล้วยแคะแบบนี้ เขาประกวดไผสิตัวน้อยกว่ากัน <laughs> เบิ่งเอา
เพื่อเขาบ่ใหญ่จะไปประกวดทั้งใหญ่พี่น้อง
ครับประกวดทั้งน้อย ไปน้อยกว่ากัน
ห้า
ศูนย์เก้าห้า
ห้าสี่สอง
ห้าสี่สอง
เจ็ดหกศูนย์ศูนย์
เจ็ดหกศูนย์ศูนย์
ครับ
อำเภอใดครับ
อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองจังหวัด
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษครับผมหมื่นสามพันนะครับผมแม่ลูก
ครับต่อได้นิดหน่อย
ต่อรองให้นิดหน่อยนะครับ <laughs> ลูกแม่ว่าสอง
แม่นครับลูกแม่เบอร์สอง
นี่หมออีกแล้วแม่กับตัวแม่
เพิ่งไหวเลย
เฮ้ยไหวกันเนี่ยอ๋อ
จักอึง จักกบบ่
แม่ไข่
อึงก็มีกบก็มี
น้อย น้อยเดียว
สินค้าขายดีครับอึง กับกบป้าด ไปเอากบไปละมา
ปลาเลยนี่
กบปลาอีก
เอื้องนี่เอื้องป้าบ่ดิ
ถุงละยักบาทละบาทนี่ร้อยคือเอาบ่
ถุงละร้อย เอื้องป้า เขาปลดออกเลยก็บ่ฮู้ได้มันจะฆ่าตะคุยทั้งหมดเจ้ยอยู่
พดเอาในพ่อ
เออบ่บ่ปลดออกเพิ่นดอก
ต้มแซ่บได้อึ้งไว้น่ะ
โอ้
ต้มเข้มๆบ่แซ่บได้
ต้มเข้ม
สมมันก็บ่แซ่บ
กันเบิด อึ้งไหว
ๆต้มเข้มๆเอา
อึ้งยางของมีหรอพออึ้งไหว
โอ้ไม่ตัวเป็นได้แสบครับ
ตบอึ้งกันนะ
ต้มเอื้องเบิ่งต้มเอื้องเบิ่งพ่อ
บ่จักดอกที่ฐานอยู่พุ่น จะไปหอยเพิ่นจังไงนำแล้ว
นำไปเอาเงินเอาเด้อ แนวขายดีกว่าหมูครับเอื้อง เอื้องยางเอื้องเผาเอื้องหวายกบก็มี
อึ้งอึ้งอึ้ง
นี่เอื้องกับเอื้องทุกอร่อยบ่พ่อ
แม่น
เป็นจะได้กินพ่อ ต้มบ่หรือจังไง
สมสม
ต้มสมสมสดน้ำหลายๆถุงอร่อย
แม่นแม่นครับ อึ้งไข่อึ้งไข่
สุดยอดเลยนี่ครับนี่นะรูปรอเฮาคือเก่า กว่าจะหามาได้มาแต่เวียดพุ่น
ว่ารูปรอคุยเสียก
สองถุงสามร้อยฮะ ให้สองร้อยสิบพร้อม ห่วย
สองถุง
ต่อเนาะ
ตายเนาะ
นั่นเฮียนั่นนะแม่
ต่อขึ้นมันต่อลงตัวนี้
เงินนี่
ไหนมาจะใส่หน่อย
ห่วย
ฝนตกบ่
ปลาไหวปลาไหว
เจ้าเฮ็ดฟ้าห้องเทียมบ่
โอ้ยไปห้องเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะกระบะจน
ห่วย
ของบ่ดีเลยเพิ่น
เอะเอะเอะอะไร
แนวกินให้หมู่กินหยังตลาดนี่
คนนี่นี่
คนนี่
ไปหอดไปหอดก็ตีนตื่นตีนถืบดินว่า
นี่ปังปังเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
แต่ละเมื่อคำว่าเงินนี่ตาย
ถูกต้องครับ
เขาของคน
คนดัง